อรรถกถาวัตถุปมสูตร วัตถุปมสูตรเริ่มต้นว่า เอวัมเมสุตตัง วงเล็บ ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ วงเล็บปิด บรรดาคำเหล่านั้น คำนี้ว่า ภิกขเวยถาวัฏถัง ในคำว่า เสยยถาปิภิกขเววัฏถัง เป็นคำอุปมา ก็พระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อจะทรงอุปมาในที่บางแห่ง ทรงแสดงอุปมาก่อนทีเดียว แล้วจึงทรงแสดงอุปไมย วงเล็บ เนื้อความ วงเล็บปิด ในภายหลัง ในที่บางแห่ง ทรงแสดงอุปไมยก่อน แล้วจึงทรงแสดงอุปมาภายหลัง ในที่บางแห่ง ทรงนำข้ออุปมามาแสดงประกอบอุปไมย ในที่บางแห่ง ทรงนำอุปไมยแสดงประกอบอุปมา จริงอย่างนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น เมื่อจะทรงแสดงเทวทูตสูตร แม้ทั้งสิ้นให้เป็นอุปมาก่อน แล้วแสดงอุปไมยในภายหลัง จึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนเรือนสองหลังมีประตูเดียวกัน คนผู้มีตาดียืนอยู่ตรงกลาง พึงมองเห็นในเรือนสองหลังนั้นได้ตลอด อนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อจะทรงแสดงอุปไมย วงเล็บ เนื้อความ วงเล็บปิด ที่เป็นอิทธิวิธีแม้ทั้งสิ้นก่อน แล้วแสดงอุปมาในภายหลัง จึงตรัสโดยนัยยะเป็นต้นว่า ผู้มีฤทธิ์ย่อมเดินทะลุออกนอกฝา นอกกำแพง นอกภูเขา เปรียบเหมือนเดินไปในอากาศที่ว่างฉะนั้น เมื่อจะทรงเอาอุปมามาล้อม วงเล็บ แสดงประกอบ วงเล็บปิด อุปไมยจึงได้ตรัส จุลสาโรปมสูตรแม้ทั้งสิ้น โดยนัยยะเป็นต้นว่า ดูก่อนพราหมณ์ เปรียบเหมือนคนผู้มีความต้องการแก่นไม้ จึงแสวงหาแก่นไม้ฉะนั้น อนึ่ง เมื่อจะทรงเอาอุปไมยมาล้อมอุปมา จึงตรัสสูตรทั้งหลาย มีอลคัทสูตร และมหาสาโรปมสูตรเป็นต้น แม้ทั้งสิ้น โดยนัยยะเป็นต้นว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กุลบุตรบางพวกในโลกนี้ ย่อมเรียนเอาธรรมคือสุตตะ ละถึง เปรียบเหมือนบุรุษผู้มีความต้องการด้วยงูพิษฉะนั้น ณ ภิกษุทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นี้นั้น ทรงแสดงคำอุปมาก่อนในที่นี้ แล้วทรงแสดงอุปไมยในภายหลัง ถามว่าก็เพราะเหตุไรพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงแสดงอย่างนี้ ตอบว่า เพราะอัธยาศัยของบุคคล หรือเพราะทรงยักย้ายเทศนา จริงอยู่ บุคคลเหล่าใดเข้าใจอุปมาที่พระองค์ตรัสแสดงอุปมาไว้ก่อนได้โดยง่าย พระผู้มีพระภาคเจ้าย่อมทรงแสดงอุปมาก่อน แก่กุลบุตรเหล่านั้น ในทุกบทก็นัยยะนี้ อันหนึ่ง พระทรงแทงตลอดธรรมธาตุใดด้วยดี พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงชื่อว่า ทรงชำนาญการยักย้ายเทศนาธรรมธาตุนั้น อันพระองค์ทรงแทงตลอดด้วยดีแล้ว เพราะเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น จึงทรงเป็นธรรมิสรธรรมราชา ชำนาญการยักย้ายพระธรรมเทศนา พระองค์ย่อมทรงแสดงธรรมได้ตามที่ทรงปรารถนาด้วยประการดังกล่าวมานี้ พึงทราบว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าย่อมทรงแสดงธรรมอย่างนี้ คือทั้งเพราะตามอัธยาศัยของบุคคล ทั้งเพราะทรงยักย้ายเทศนานี้ บรรดาบทเหล่านั้น บทว่าวัดถังได้แก่ผ้าสะอาดตามปกติ บทว่า สังกิลิถัง มลัคหิตัง ความว่า ชื่อว่าเศร้าหมองแล้วเพราะเครื่องเศร้าหมองมีฝุ่นธุลีเป็นต้นที่ปลิวมาเกาะ และชื่อว่าอันมลทินจับแล้วเพราะถูกมลทินมีคราบเหงื่อเป็นต้นเกาะแล้ว รังคชาติในบทว่ารังคะสาเตนี้ได้แก่น้ำย้อมนั่นเอง บทว่า อุปสังหเรยะ แปลว่าพึงน้อมเข้าไป บทว่ายทินีลกายะ ท่านกล่าวอธิบายไว้ว่า เพื่อต้องการให้มีสีเขียว ในทุกบทก็อย่างนี้ จริงอยู่ ช่างย้อมเมื่อจะนำไปย้อมเพื่อต้องการให้เป็นสีเขียว ก็จะนำไปแช่ลงในน้ำย้อมสีเขียว มีสีดำสำริดและสีเขียวใบไม้เป็นต้น เมื่อจะนำผ้าไปย้อมเพื่อต้องการให้เป็นสีเหลือง ก็จะนำผ้าไปแช่ในน้ำย้อมสีเหลือง เช่นกับดอกกนิกา เมื่อจะนำผ้าไปย้อมเพื่อต้องการให้เป็นสีแดง ก็จะนำผ้าไปแช่ในน้ำย้อมสีแดง เช่นกับดอกชบา เมื่อจะนำผ้าไปย้อมเพื่อต้องการให้เป็นสีบานเย็น ก็จะนำผ้าไปแช่ในน้ำย้อมสีแดงเรื่อ เช่นกับดอกกณวีระ เพราะเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า ยทินีลกายะ เป ยทิ มันเชติกายะ ดังนี้ บทว่า ทุรัตตวัณณเมวสะ ได้แก่พึงเป็นผ้ามีสีที่ย้อมแล้วไม่ดีนั่นเอง บทว่า อปริสุทธวัณณเมวสะ ความว่า แม้สีเขียวของผ้านั้นก็จะไม่สดใส แม้สีที่เหลือก็ไม่สดใสเหมือนกัน เป็นความจริง ผ้าเช่นนั้น แม้ที่เขาแช่ลงไปในหม้อน้ำย้อมสีเขียว ก็ไม่เป็นสีเขียวแท้ แม้แช่ลงไปในหม้อน้ำย้อมที่เหลือ ก็จะไม่เป็นสีแท้ มีสีเหลืองแท้เป็นต้น ย่อมมีสีเขียวซีด สีหญ้าหางช้างแห้ง สีดอกกันนิกาแห้ง สีดอกชบาแห้ง และสีดอกกนะวีระแห้งเท่านั้น บทว่า ตังกิสสะเหตุ ความว่า ผ้านั้นเป็นเช่นนี้เพราะเหตุอะไร คือเพราะมีอะไรเป็นเหตุ อีกอย่างหนึ่ง น้ำย้อมที่ผ้านั้นเป็นเช่นนี้ คือมีสีไม่สวยสดใส เพราะเหตุอะไร ก็เพราะความที่ผ้าผืนนั้นไม่สะอาด นั้นแหละเป็นเหตุในข้อนี้ ไม่ใช่เหตุอะไรอื่น ฉะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า อปริสุทธัตตาภิกขเว วัฏสะ ดังนี้ คำว่าเอวะเมวะ เป็นคำอุปไมย สองบทว่า จิตเต สังกิลิเถ ความว่า เมื่อจิตเศร้าหมองแล้ว ถ้าหากมีคำถามสอดเข้ามาว่า ก็เพราะเหตุไร พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงทำคำอุปมาไว้ด้วยผ้าอันเศร้าหมองแล้ว ตอบว่า เพื่อทรงแสดงว่าความพยายามมีผลมาก เปรียบเหมือนผ้าที่เศร้าหมอง เพราะมลทินที่ปลิวมาเกาะ เมื่อซักอีกครั้งย่อมขาวสะอาด เพราะตามปกติเป็นของขาวสะอาดอยู่แล้ว ความพยายามในการซักผ้านั้นจะไร้ผล ดุจความพยายามในการฟอกขนแกะที่ดำธรรมชาติให้ขาวสะอาด หามิได้ฉันใด แม้จิตที่เศร้าหมองเพราะกิเลสทั้งหลายที่จรมาฉันนั้น คือก็ตามปกติ จิตนั้นย่อมเป็นธรรมชาติที่สะอาดทีเดียว ในวาระปฏิสนธิจิตและภวังคจิต สมดังพระดำรัสที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จิตนั้นเป็นธรรมชาติประภัสสร ก็จิตนั้นแลเศร้าหมองไปเพราะอุปกิเลสที่จรมา จิตนั้นเมื่อได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ บุคคลก็สามารถทำให้ประภัสสรยิ่งขึ้นอีกได้ ความพยายามในการชำระจิตนั้นย่อมไม่ไร้ผลแล พระผู้มีพระภาคเจ้า บัณฑิตพึงทราบว่า ทรงกระทำคำอุปมาด้วยผ้าที่เศร้าหมอง เพื่อจะทรงแสดงว่าความพยายามมีผลมากด้วยประการฉะนี้ บทว่า ทุกขติ ปาติกังขา ความว่า เมื่อจิตเป็นเช่นนี้ ทุกขติเป็นอันบุคคลพึงหวังได้ ท่านกล่าวอธิบายไว้ว่า ทุกขติเป็นคติที่เขาพึงหวังได้อย่างนี้ว่า ผู้นี้จักถึงทุกขติแน่นอน ไม่ถึงคติอื่น ดังนี้ คือทุกขติ คือคติที่เขามีส่วนร่วมอย่างนี้ ก็ชื่อว่า ทุกขตินี้นั้นมีสองอย่าง คือปฏิปัตติทุกขติ และคติทุกขติ ถึงแม้ปฏิบัติทุกขติก็มีสองอย่างคือ อาคาริยะปฏิปัตติทุกขติ และอนาคาริยะปฏิปัตติทุกขติ อธิบายว่า คฤหัสถ์มีจิตใจเศร้าหมอง ย่อมฆ่าสัตว์บ้าง ย่อมลักทรัพย์บ้าง ย่อมประพฤติอกุศลกรรมบท10ทั้งสิ้นบ้าง นี้ชื่อว่า อาคาริยะปฏิปัตติทุกขติของคฤหัสถ์นั้น คฤหัสถ์นั้นดำรงอยู่ในอัตภาพนั้นแล้ว ครั้นกายแตกตายไป ย่อมไปสู่นรกบ้าง กำเนิดสัตว์ติรัจฉานบ้าง เปรตวิสัยบ้าง นี้ชื่อว่าคติทุกขติของคฤหัสถ์นั้น ฝ่ายบรรพชิตบวชในศาสนานี้แล้ว มีจิตใจเศร้าหมอง อาสารับใช้คนอื่น ทำตัวเป็นหมอ ตะเกียกตะกายทำลายสงฆ์ ทำลายเจดียสถาน เลี้ยงชีพด้วยการให้ไม้ไผ่เป็นต้น ประพฤติอนาจาร และเที่ยวไปยังสถานที่อโคจรแม้ทั้งสิ้น นี้ชื่อว่า อนาคาริยะปฏิปัตติทุกขติของบรรพชิตนั้น บรรพชิตนั้นดำรงอยู่ในอัตภาพนั้นแล้ว ครั้นกายแตก วงเล็บ มรณภาพ วงเล็บปิด ย่อมไปสู่นรกบ้าง กำเนิดสัตว์ติรัจฉานบ้าง เปรตวิสัยบ้าง ชื่อว่าเป็นสมณะยักษ์ สมณะเปรต มีกายลุกโชติช่วงด้วยผ้าสังฆาติเป็นต้นที่ถูกไฟไหม้แล้ว ส่งเสียงร้องครวญครางเที่ยวไป นี้ชื่อว่า คติทุกขติของบรรพชิตนั้น บทว่า เสยยถาปิ ความว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเริ่มแสดงธรรมฝ่ายขาว วงเล็บ สุคติ วงเล็บปิด เนื้อความของธรรมฝ่ายขาวนั้น พึงทราบด้วยธรรมตรงกันข้ามที่ท่านกล่าวไว้แล้วในธรรมฝ่ายดำ วงเล็บ ทุกขติ วงเล็บปิด นั่นแหละ อันหนึ่ง ชื่อว่าสุคติ แม้ในที่นี้ก็มีสองอย่าง คือปฏิปัตติสุคติ และคติสุคติ แม้ปฏิปัตติสุคติก็มีสองอย่าง คืออาคาริยปฏิปัตติสุคติ และอนาคาริยปฏิปัตติสุคติ อธิบายว่า คฤหัสถ์มีจิตบริสุทธิ์ ย่อมงดเว้นจากการฆ่าสัตว์บ้าง จากการลักทรัพย์บ้าง บำเพ็ญกุศลกรรมบท10ทั้งสิ้นบ้าง นี้ชื่อว่าอาคาริยปฏิปัตติสุคติของคฤหัสถ์นั้น คฤหัสถ์นั้นดำรงอยู่ในอัตภาพนั้นแล้ว ครั้นกายแตกตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในหมู่มนุษย์บ้าง ความเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในหมู่เทวดาบ้าง นี้ชื่อว่า คติสุคติของคฤหัสถ์นั้น ฝ่ายบรรพชิตบวชในศาสนานี้มีจิตบริสุทธิ์ รักษาปาริสุทธิศีล4หมดจด สมาทานธุดงค์13 เรียนเอากรรมฐานอันเหมาะแก่ตนในอารมณ์38 อยู่เสนาสนะอันสงัด ทำบริกรรมกสิณจนให้เกิดฌานสมาบัติ ได้บรรลุโสดาปัตติมรรค ละถึง ได้บรรลุอนาคามิมรรค นี้ชื่อว่า อนาคาริยปฏิปัตติสุคติของบรรพชิตนั้น บรรพชิตนั้นดำรงอยู่ในอัตภาพนั้นแล้ว ครั้นกายแตก วงเล็บ มรณภาพ วงเล็บปิด ย่อมเกิดในตระกูลใหญ่3ตระกูลในมนุษยโลกบ้าง ในเทพชั้นกามาวจร6ชั้นบ้าง ในภพแห่งพรหม10ภพบ้าง ในชั้นสุทธาวาส5ชั้นบ้าง ในอรูปภพ4บ้าง นี้ชื่อว่าคติสุคติของบรรพชิตนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าครั้นตรัสว่า เมื่อจิตเศร้าหมองทุกขติเป็นอันหวังได้ และเมื่อจิตไม่เศร้าหมองสุคติเป็นอันหวังได้ อย่างนี้แล้ว บัดนี้เมื่อจะทรงแสดงอุปกิเลสทั้งหลายที่เป็นเหตุให้จิตเศร้าหมอง จึงตรัสคำเป็นต้นว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็อุปกิเลสแห่งจิตเป็นไฉน คืออภิชฌาวิสมะโลภะ ดังนี้ บรรดาอุปกิเลสเหล่านั้น ความรักความพอใจในพันธะของตน ชื่อว่าอภิชฌา ความรักความพอใจในพันธะของคนอื่น ชื่อว่าวิสมะโลภะ อีกอย่างหนึ่ง ความรักความพอใจในพันธะของตนหรือของคนอื่นจงยกไว้ ความรักความพอใจในฐานะที่ถูกที่ควร ชื่อว่าอภิชฌา ความรักความพอใจในฐานะที่ไม่ถูกไม่ควร ชื่อว่าวิสมะโลภะ ส่วนพระเถระกล่าวไว้ว่า โลภะทุกอย่างจะไม่ชื่อว่าวิสมะก็หาไม่ได้ เพราะพระบาลีว่า พวกเธอทำการแบ่งแยกไปทำไม จะเป็นในอารมณ์ที่เหมาะหรือไม่เหมาะก็ตาม ราคะก็เป็นวิสมะ โทสะก็เป็นวิสมะ โมหะก็เป็นวิสมะเหมือนกัน เพราะฉะนั้น โลภะนี้นั่นเองชื่อว่าอภิชฌา เพราะอาจว่าเพ่งเล็ง ชื่อว่าวิสมะ เพราะอาจว่าไม่เหมาะ วงเล็บ ไม่ชอบธรรม วงเล็บปิด คำว่าอภิชฌาและวิสมะนี้ มีความหมายเดียวกัน ต่างกันแต่เพียงพยัญชนะเท่านั้น ก็อภิชฌาวิสมะโลภะนี้นั้น เกิดขึ้นแล้วย่อมทำร้ายจิต คือไม่ให้จิตผ่องใส เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า เป็นธรรมเครื่องเศร้าหมองแห่งจิต ดังนี้ เหมือนอย่างว่า อภิชฌาวิสมะโลภะนี้เป็นฉันใด พยาบาทอันเกิดมาจากอาฆาตวัตถุ วงเล็บ เหตุที่ตั้งแห่งความอาฆาต9อย่าง ความโกรธอันเกิดมาจากอาฆาตวัตถุ10อย่าง ความผูกโกรธอันครอบคลุมจิตบ่อยๆ ก็ฉันนั้น ความลบหลู่อันการทำสิ่งที่เขาทำดีแล้วให้พินาศไป ไม่ว่าของคฤหัสถ์หรือของบรรพชิต วงเล็บ มีลักษณะเหมือนกัน วงเล็บปิด อธิบายว่า ฝ่ายคฤหัสถ์เดิมทีเป็นคนขัดสน ครั้นแล้วผู้มีกรุณาบางคนได้ยกเขาไว้ในฐานะที่สูงส่ง ต่อมาเขากลับกล่าวว่า ท่านทำอะไรให้ข้าพเจ้า ชื่อว่าทำลายความดีที่คนผู้กรุณานั้นทำไว้แล้วให้พินาศไป ฝ่ายบรรพชิตแล จำเดิมแต่สมัยเป็นสามเณรน้อย อันอาจารย์หรืออุปัชฌาย์ท่านใดท่านหนึ่ง อนุเคราะห์ด้วยปัจจัยสี่ และด้วยอุเทศและปริปุจฉา ให้สำเนียกความเป็นผู้ฉลาดในปกรณ์เป็นต้น ด้วยธรรมกถา สมัยต่อมา อันพระราชาและราชอำมาตย์เป็นต้น สักการะเคารพแล้ว เธอกลับขาดความยำเกรงในอาจารย์และอุปัชฌาย์เที่ยวไป อันอาจารย์เป็นต้นกล่าวว่า ผู้นี้สมัยเขาเป็นเด็ก เราทั้งหลายช่วยอนุเคราะห์และส่งเสริมให้ก้าวหน้าอย่างนี้ ก็แต่ว่าบัดนี้เขาไม่น่ารักเสียแล้ว ก็กล่าวตอบว่า พวกท่านทำอะไรให้ผม ดังนี้ ชื่อว่าทำลายความดีที่อุปัชฌาย์และอาจารย์เหล่านั้นทำแล้วให้พินาศไป ความลบหลู่ที่ทำความดีที่ท่านทำไว้แล้วให้พินาศไปของบรรพชิตนั้นย่อมเกิดขึ้นทำร้ายจิต คือไม่ให้จิตผ่องใส เพราะเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า เป็นธรรมเครื่องเศร้าหมองแห่งจิต ดังนี้ เหมือนอย่างว่า ความลบหลู่นี้เป็นฉันใด การตีเสมอ ซึ่งได้แก่การถือเป็นคู่แข่งก็ฉันนั้น เกิดขึ้นลามไปอ้างถึงบุคคลแม้เป็นพหูสูต โดยนัยยะเป็นต้นว่า ท่านผู้เป็นพหูสูตเช่นนี้ยังมีคติไม่แน่นอน แล้วท่านกับผมจะมีอะไรวิเศษเล่า ความริษยาได้แก่การนึกตำหนิสักการะเป็นต้นของคนอื่น ความตระหนี่ได้แก่การที่ทนไม่ได้ที่สมบัติของตนมีคนอื่นร่วมใช้สอย มายา ได้แก่กิริยาที่เป็นการประพฤติหลอกลวง ความโอ้อวดเกิดขึ้นโดยทำให้เป็นคนคุยโต จริงอยู่ คนคุยโตย่อมเป็นเหมือนปลาอานนท์ เล่ากันว่า ปลาอานนท์ชอบเอาหางอวดปลาพวกอื่น และเอาศีรษะอวดงู ให้ปลาและงูเหล่านั้นรู้ว่าเราเป็นเช่นกับพวกท่าน บุคคลผู้คุยโตก็เช่นนั้นเหมือนกัน เข้าไปหานักพระสูตร หรือนักพระอภิธรรมใดๆ ย่อมกล่าวกับท่านนั้นๆอย่างนี้ว่า ผมประพฤติประโยชน์เพื่อท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายต้องอนุเคราะห์ผม ผมจะไม่ทิ้งพวกท่านหรอก ดังนี้ เมื่อเป็นอย่างนี้แล นักพระสูตรและนักอภิธรรมเหล่านั้นก็จักสำคัญเธอว่า ผู้นี้มีความเคารพยำเกรงในเจ้าทั้งหลาย ความโอ้อวดนี้แลของบุคคลนั้น เมื่อเกิดขึ้นโดยทำให้เป็นคนคุยโต ย่อมเกิดขึ้นทำร้ายจิต คือไม่ให้จิตผ่องใส เพราะฉะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า เป็นธรรมเครื่องเศร้าหมองแห่งจิต ดังนี้ เหมือนอย่างว่า ความโอ้อวดนี้เป็นฉันใด ความหัวดื้อก็ฉันนั้น เป็นตัวการทำให้ไม่ประพฤติอ่อนน้อม เชิดศีรษะ เพราะเป็นผู้กระด้าง เป็นเช่นกับสูบที่เต็มลม ความแข่งดี มีการกระทำยิ่งกว่านั้น ความแข่งดีนั้นแยกออกได้สองประเภท คือฝ่ายอกุศลและกุศล ก็ในบรรดาความแข่งดีสองประเภทนั้น สำหรับคฤหัสถ์ความแข่งดีเกิดขึ้น เพราะได้เห็นเครื่องประดับเป็นต้นที่คนอื่นทำแล้ว แล้วทำให้ทวีคูณทวีคูณขึ้นไปกว่านั้นๆ จัดเป็นอกุศล และสำหรับบรรพชิต ขณะที่บรรพชิตเหล่าอื่นเล่าเรียนหรือกล่าวธรรมะมีประมาณเท่าใดเท่าใด ความแข่งดีที่เกิดขึ้นด้วยการกระทำให้ทวีคูณทวีคูณไปกว่านั้นๆ ด้วยอำนาจแห่งมานะ จัดเป็นอกุศล ส่วนคฤหัสถ์ความแข่งดีที่เกิดขึ้นเพราะได้เห็นคนอื่นถวายสลากภัตหนึ่งที่ แล้วตนเองประสงค์จะถวายสองหรือสามที่ จัดเป็นกุศล และสำหรับบรรพชิตเมื่อได้ทราบว่า ภิกษุอื่นเรียนได้หนึ่งนิกายแล้ว ความแข่งดีเกิดขึ้นโดยไม่อาศัยมานะ แต่เพราะได้เห็นภิกษุอื่นนั้นเรียนได้แล้วหนึ่งนิกาย แล้วประสงค์จะครอบงำความเกียจคร้านของตนอย่างเดียว เรียนเอาให้ได้สองนิกาย จัดเป็นกุศล แต่ในที่นี้ท่านประสงค์เอาความแข่งดีที่เป็นอกุศล เพราะว่า ความแข่งดีที่เป็นอกุศลนี้ย่อมเกิดขึ้นทำร้ายจิต คือไม่ให้จิตผ่องใส ฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า เป็นธรรมเครื่องเศร้าหมองแห่งจิต อันหนึ่ง ความแข่งดีนี้เป็นฉันใด ความถือตัวก็ฉันนั้น เป็นไปด้วยอำนาจความพองตัวแห่งจิตเพราะอาศัยชาติกำเนิดเป็นต้น มานะที่เป็นไปด้วยอำนาจความพองตัวยิ่งแห่งจิต ชื่อว่า อตินานะ อาการที่รับเอาด้วยความมัวเมาชื่อว่ามัทะ มัทะที่เกิดขึ้นด้วยอำนาจการปล่อยจิตไปในกามคุณทั้งหลายชื่อว่าปมาทะ ปมาทะย่อมเกิดขึ้นทำร้ายจิต คือไม่ให้จิตผ่องใส เพราะฉะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า เป็นธรรมเครื่องเศร้าหมองแห่งจิต ถามว่า ก็เพราะเหตุไรพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อจะทรงแสดงอุปกิเลส จึงทรงแสดงโลภะไว้เป็นอันดับแรก ตอบว่า เพราะโลภะนั้นเกิดขึ้นก่อนเพื่อน จริงอยู่เมื่อสัตว์ทั้งปวงเกิดขึ้นในภพใดภพหนึ่ง โดยที่สุดแม้ในภูมิสุทธาวาส โลภะย่อมเกิดขึ้นก่อนเพื่อนด้วยอำนาจความยินดีในภพ ต่อจากนั้นอุปกิเลสนอกนี้มีพยาบาทเป็นต้นย่อมเกิด ตามควรแก่ปัจจัยเพราะอาศัยปัจจัยที่ควรแก่ตน และไม่ใช่แก่อุปกิเลสของจิต16อย่างนี้เท่านั้นเกิดขึ้น แต่พึงทราบว่าโดยนัยยะนี้ ย่อมเป็นอันรวมกิเลสแม้ทั้งหมดทีเดียว พระผู้มีพระภาคเจ้าครั้นทรงแสดงกิเลสเครื่องเศร้าหมองด้วยคำอธิบายเพียงเท่านี้แล้ว บัดนี้ เมื่อจะทรงแสดงความผ่องใส จึงตรัสคำเป็นต้นว่า สะโขโสภิกขเว ดังนี้ บรรดาบทเหล่านั้น บทว่า อิติวิทิตวา แปลว่า รู้อย่างนี้ บทว่า ปชหติ ความว่า ละอุปกิเลสแห่งจิตด้วยอริยมรรค ด้วยอำนาจแห่งสมุจเฉทปหานะ